OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาอัพค่าพลังเลีโอเนลเมสซี่ รอไม่ไหวว่าใจแม่งไปแล้วอะ สูตรไม่มาสักทีนะครับผม สูตรไม่มาสักทีไปแล้ว ใจใจคือแบบ อือหือก็เปิดได้แต่กูต้องรออะไรวะเนี่ย มานะครับผมห้ามใจตัวเองไม่ได้ก็จัดไปครับผม สูตรมั่วก็ไม่เชิงมั่วก็ auto ได้อยู่นะเอาจริง มัน auto ได้อยู่ มัน auto ได้อยู่นะเอาจริงเมสซี่อะ auto ได้อยู่นะ แต่ถ้า reset เนี่ยผมว่าแพงอยู่นะ แพงอยู่ถ้าอัพผิดถ้าพลาดแต่ก็ แม่ดูจากทรงแล้วเนี่ย ไม่น่าพลาดมั้ง auto อุ้ยเน้นโอ้โหหนึ่งร้อย overall หนึ่งร้อยเป็นกองหน้าสไตล์ deep ก็ตรงจุดอยู่นะ เกมรุกโอเค เกมรุกโอเค ball control เลี้ยงบอลแล้วบอลกับตัวโอเคสองสั้นจบสกอร์ ก็ถือว่าเน้นๆอยู่นะ จบสกอร์ รู้ตั้งแต่ความโค้งฟรีคิกได้เลยอะนะเอ่อ speed ต้นดี อู้ balance ว่ะ balance จะเกินปะวะ ถ้ามันติด boost จะเกินปะเกินปะถ้า balance เนี่ยมันอยู่ในโซนไหน balance อยู่โซนไหน โกเหรอ เอ้าทำไมไปอัพโกอ่ะ ได้กระโดด ไม่ดิ อัพโก อัพจ่ายบอลไม่ดีกว่าเหรอ อัพจ่ายบอลดีหนึ่งอ่ะนะครับผม ไม่อัพกระโดดดิ เอ่อ balance อยู่ไหนวะ balance อยู่ balance อยู่ส่วนไหนวะเดี๋ยวขอดูแป๊บ balance ขอดูแป๊บ ขอดูแป๊บ balance balance เมสซี่สไตล์ deep balance เหรอ balance อยู่กับ อยู่กับ speed ต้น อืม speed ต้นลดไม่ได้แหละ อือหือ อือหือ ถ้าเอาอย่างนี้ก็ได้แล้วจริงๆ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับผม ดีไม่ดีก็เดือดอยู่นะ นะ ก็อาจจะเดือดอยู่นะ นะ อาจจะเดือดอยู่นะ หรือว่าจะไปเพิ่มจบสกอร์ อืม คิดไม่ออกเหมือนกันว่ะ อืม แต่ก็ดีอยู่นะครับผม ที่เปลี่ยนนิดหน่อยก็คือมันไปอัพโกหนึ่งนะ aerial ได้ balance เหรอ Balance เหรอ แล้วเวอร์ชันนี้มันไม่ได้ boost balance เดี๋ยวมัน boost แข็งแกร่ง มัน boost แข็งแกร่ง boost แข็งแกร่ง boost เกมรุก boost เกมรุก boost ball control boost เลี้ยงบอลแล้วก็ boost แข็งแกร่ง อืม อาจจะ อาจจะ อืม คิดหนักอยู่นะ คิดหนักอยู่นะ มัน boost ครองบอลเยอะเหมือนกันนะ นะ boost ครองบอลแต่ได้เกมรุกก็เยอะ จบสกอร์ก็ถือว่าคมพอสมควรเลยอะนะครับผมคมพอสมควรอะนะ อือหือ เอาไงดีวะเนี่ย balance เหรอ balance ถ้าลดเนี่ยก็เสียดาย speed ต้นนะ ก็เสียดาย speed ต้น balance เนี่ย เดี๋ยวนะ balance ก็คือ rover ไม่ใช่ balance คือ dex dex โอ้โห dex สิบสองแล้วอะ dex มันก็ไปเยอะแล้วนะเอาจริง dex มันใส่เยอะแล้วอะสิบสอง balance ถ้าลดเหรอ ลดไปใส่อะไรเดียเกมรุก เกมรุกมันอยู่อันเดียวกันซะด้วย ไม่ได้แล้วว่ะ มันต้องมันต้องแบบนี้เลยแหละเอาจริง มีอันไหนที่ลดได้อีก speed ต้น balance เกมรุกคืออยู่อันเดียวกัน และเกมรุกคือจำเป็นนะ เพราะมันติด boost ด้วย เพิ่มครองบอลเหรอ ถ้าเพิ่มครองบอลเนี่ยจะลดตัวไหน ลดจบสกอร์ไม่ได้มันเป็นกองหน้า ครองบอลสี่ โลเวอร์แปด ถ้าเป็นโลเวอร์มันก็คือพวกแบตหมดชิบหายละ ถ้าเป็นโลเวอร์เนี่ยมันจะเป็นพวก stamina speed พลังการยิง stamina speed พลังการยิง โห ก็มันก็น่าลดอยู่นะ มันใส่ไปตั้งตั้งแปดเลยอะถ้าลด ลด แล้วมาเพิ่ม ครองบอลหนึ่งร้อยเหมือนกัน คิดหนักเลยกู คิดหนักเลยกู สูตรไหนดี นะครับผมนะสูตรไหนดี ได้ overall เท่ากัน ลด rover เพราะว่า rover เนี่ยเอาจริงมันก็ อืม ได้ stamina ได้ stamina ได้ speed นะ ได้ speed นะ stamina speed พลังการยิงนะแต่ถ้าไปอัพครองบอลเนี่ย ผมว่ามันก็ดีกว่าดีกว่าเดิมเยอะอยู่นะ ดูดิ มันขึ้น เก้าสิบบวกบวกอะแล้ว overall ก็ หนึ่งร้อย นะครับผม overall ก็ หนึ่งร้อย นะ ยอมไหมล่ะ ยอม reset ไหมล่ะ แต่ผมก็ผมชอบชอบสูตรนี้นะ นะ ได้ได้ครองบอลที่ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะ และเป็นสไตล์ deep ก็เน้นครองบอลอยู่แหละ อืม aerial เหรอ aerial ลูกโหม่งเหรอ aerial คือลูกโหม่ง ลูกโหม่งแข็งแกร่ง แข็งแกร่งติด boost ไม่อยากลดนะครับผม แข็งแกร่ง ลูกโหม่ง มันก็เป็นตัวที่ติด boost อยู่นะ แต่จริงมัน boost ไม่ค่อยตรงจุดเท่าไหร่นะจริงนะ ถ้ามันเปลี่ยนจากแข็งแกร่งไปทางอื่นเจียมเลยนะเวอร์ชันนี้ ก็มีประมาณนี้ที่ที่ปรับแต่งได้ ได้กลับได้กลับจบสกอร์เนี่ย แต่งไม่ได้แล้วนะมันจะแต่งได้แค่ครองบอลกับโลเวอร์นี่แหละผมว่านะสูตรนี้ก็ไม่ใช่ ก็ดีอ่ะ เอายอม สูตรนี้ไปก่อน ถ้าไม่พอใจกู reset หนึ่งร้อยห้าว่ะ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ผมว่ามันก็อยู่ประมาณนี้แหละ นะครับผมหนึ่งร้อยห้าเมสซี่ หนึ่งร้อยห้า stat deep เกมรุกหนึ่งร้อย นะเนี่ยเนี่ยมันมันได้ตรงนี้ขึ้นมาเยอะ มันได้ ball control กับเลี้ยงบอลขึ้นมาเยอะนะ ได้ขึ้นมาเยอะนะ นะได้ขึ้นมาค่อนข้างเยอะพอสมควร นะผมว่ามันก็ไม่แย่สูตรนี้นะครับผมครองบอลเกมรุกได้กินและจบสกอร์เก้าแปดคือโหดและ รุ่นเตะความโค้งเก้าแปด นะ speed ต้นเก้าเจ็ด balance เก้าเก้าเนี่ยถ้ามัน boost balance นะไปร้อยกว่า นะแต่โอ้โห stat ดีอ่ะ นะ stat ดีนะเก้าแปดเก้าเก้าหลาย stat เลยนะครับผม เมสซี่เวอร์ชันนี้โดยเฉพาะฟรีคิก กับความโค้งจบสกอร์ก็ดีก็คมเกมรุกหนึ่งร้อยโอ้โห ได้เลย ได้เลย นะครับผมได้เลยฮะ skill ปั่นโค้งโอเคเลยนะ โอเคเลยนะ นะหรือว่าจะคาใจแบบสูตรเดิม อันนี้หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้าใช่ป่ะ นะครับผม หนึ่งร้อยห้า และได้ครองบอลมาก็ก็ถือว่าสวย รี reset หกแสน มาดิเอาดิเงินเยอะอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็จัดสูตร auto ไปก่อน นะเงินเยอะอยู่แล้วนะครับผมนี่ นี่ถ้าเป็นสูตรนี้ไปเหมือนเอาเงินมาเผาเล่นน่ะล้านกว่านะ คลิปเนี้ยก็หนึ่งร้อยห้าเหมือนกันนะแต่สูตรเนี้ยมันมันจะได้ความเร็วแต่ครองบอลน่ะถามว่าดีมันก็ดีแต่ไม่ดีเท่าสูตรแรก เนี่ยมันได้แค่เก้าสองเก้าสามผมว่า ผมว่ายังปะถ้ามัน นะแต่อย่างอื่นเท่ากันนะมันต่างกันแค่ครองบอลนี่แหละต่างแค่ครองบอลกับ ความเร็วซึ่งเพิ่มมานิดหน่อยผมว่า มันกลับไปสูตรเดิมดีกว่าว่ะ เพราะสูตรเดิมผมว่าเห็นผลมากกว่า นะครับผมมาล้านกว่ากู <laughs> แต่จริงๆ จี พี อ่ะต้องบอกตรงว่า จี พี เนี่ยแทบไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมแทบไม่ค่อยได้ใช้จริงๆนะ แทบไม่ค่อยได้ใช้ auto และลดลด lower เพิ่มครองบอล แล้วก็ลดไอ้กูหนึ่งเนี่ยผมก็คาใจมันอัพอะไรวะกู นะฮะอืม สูตรนี้ก็ดี นะครับผมสูตรนี้ก็ดีคือสูตรเนี้ยผมว่ามันมันโอเคมากเลยนะ โอเคมากก็อยู่ที่คนจะอัพนะครับผมสุดท้ายปลายทางก็ หนึ่งร้อยห้าเหมือนกันแต่อยู่ที่ stat และว่าจะชอบแบบไหนส่วนตัวถ้าครองบอลดีก็ดีให้มันสุดนะครับผม ถ้ามันจะดีก็ดีให้มันสุด เนี่ยประมาณนี้ผมว่าเจ๋ม ยังไงก็เจ๋มนะครับผมยังไงก็เจ๋มจบสกอร์ก็แปดนี่มันเท่าเดิมอยู่แล้ว นะครับผมโอเค โอเค มา มา speed ต้นเนี่ยมี boost ของ ชาเวียลองโซ่ช่วยด้วยนะถ้าไม่ใส่อลองโซ่และใส่โค้ดที่มากับแพ็ค โค้ชที่มากับแพ็คก็ร้อยห้า ก็ร้อยห้าเหมือนกัน โค้ชที่มากับแพ็คเนี่ย boost ตรงไหนบ้าง boost ตรงไหนบ้าง โค้ชที่มากับแพ็ค boost boost อะไร boost ส่งสั้นเหรอ boost ส่งสั้นเหรอ ส่งสั้นเวอร์ชันนี้ไม่ได้ดีมาก นะครับผม จ่ายบอลเวอร์ชันนี้ไม่ได้ดีมาก แปดสิบเอ็ด ถ้าเป็นเป๊ป ขึ้นไหม ปกเดล่า อุ้ยร้อยสองอ๋อเดี๋ยว ลืมเปลี่ยนสไตล์นะครับผม ลืมเปลี่ยนสไตล์นะ ก็ร้อยห้า นะ ก็ร้อยห้าแต่ผมว่าชาบีลองโซ่ผมว่า work อยู่นะ ผมว่า work ด้วย speed ต้นที่ได้มาด้วยผมว่าเจียม นะสำหรับชาเบียลองโซ่เจียมเจียมเจียม โอเคเลยอย่าลืมเปลี่ยนสไตล์นะครับผม เปลี่ยนโค้ชอย่าลืมเปลี่ยนสไตล์นะ ไม่งั้นเล่นไม่ได้นะ นะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับอัพกาพลัมเมสซี่ก็ ไม่มีสูตร ก็ใช้ความ ความแบบความคิดส่วนตัวล้วนๆนะครับผม สูตร auto เนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีมันก็มันก็เป็นสูตร auto ของโคนามิที่จัดมาให้นะ แต่ถ้าดัดแปลงนิดๆหน่อยๆผมว่าสูตรสูตรนี้ผมว่ามันก็โอเคอ่ะมันก็ไม่ได้แย่แต่มันผมว่าดีกว่าสูตรสูตร auto นะ ดีกว่าแหละผมว่า ได้ครองบอลที่โคตรจะดี นะครองบอลเลี้ยงบอลโคตรจะดี นะส่วนความเร็วเนี่ยผมว่ากองหน้า อาจจะไม่ได้ใช้มากโดยเฉพาะสไตล์เนี้ย สไตล์ deep เนี่ยผมว่าไม่ค่อยได้ใช้ออกแนวครองบอลมากกว่าออกครองบอลจ่ายบอลมากกว่านะครับผมถ้าเล่นไม่ดีเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะครับ <laughs> คือช่วงนี้เผาเงิน จี พี เล่นแล้วโดยการ reset นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปละบ๊ายบาย Let's go.